Point guard สมองเพชรที่อยู่ในลีกมา ยี่สิบเอ็ด ปี การันตีด้วยสถิติการ assist และ steal มากที่สุดเป็นอันดับ สอง ตลอดกาลของ เอ็น บี เอ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เดินทางไปเส้นขนานกับแหวนแชมป์ ซี พี ทรี หรือคริสพอลอาจจะเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ที่โชคร้ายที่สุดคนหนึ่งที่เราเคยเห็นมาครับ เพราะถึงแม้ว่าจะเพียบพร้อมไปด้วย skill ในระดับที่แฟนๆเรียกว่าเป็น Point God แต่เส้นทางของเขากับการเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ ยังไม่เคยบรรจบกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว สิบห้า ปีในเพลย์ออฟแต่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับแหวนแชมป์เลยสักวง แถมล่าสุดยังโดนต้นสังกัดอย่าง Los Angeles Clippers ประกาศแยกทางแบบไม่มีเยื่อใย หลังเจ้าตัวเพิ่งจะประกาศว่าจะ retire ในช่วงจบฤดูกาลนี้ แบบที่งงกันทั้งเพื่อนร่วมทีม งงกันทั้งแฟนๆในลีก ซึ่งถ้าหากจะไล่เรียงเรื่องราวของคริสพอลก็คงต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ตัวเขาถูก draft เข้ามาในลีกเป็น draft อันดับที่ สี่ ในปี สองพันห้า โดยทีม New Orleans Pelicans ซึ่งตอนนั้นยังเป็น New Orleans Hornets อยู่เลย ซึ่งในช่วงเวลานั้นคริสพอลก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองกับทีมมาเรื่อยๆ จนจบ rookie season โดยการเป็น rookie ที่ทำแต้ม assist steal และทำ double double มากที่สุดใน rookie class เดียวกัน แถมยังเป็นผู้เล่นคนที่ สอง ที่สามารถทำ steal ได้มากที่สุดในลีกจากการลงเล่นในปีแรก โดยในปีแรกของการเล่น เอ็น บี เอ คริสพอลจบซีซั่นด้วยค่าเฉลี่ย สิบหกจุดสอง แต้ม ห้าจุดหนึ่ง rebound เจ็ดจุดแปด assist และ สองจุดสอง steal ต่อเกม และคว้ารางวัล Rookie of the Year ไปครอง จากนั้นคริสพอลก็อยู่ช่วยทีมมาโดยตลอดครับจนกระทั่งฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด คริสพอลก็ระเบิดฟอร์มพาทีม New Orleans Hornets จบอันดับที่ สอง ฝั่งตะวันตก ด้วยสถิติชนะ ห้าสิบหก เกม มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์แถมคริสพอลก็เกือบจะคว้ารางวัล เอ็ม วี พี มาครองได้ในปีนั้นครับ แต่ก็ได้ไปแพ้การโหวตให้กับสุดยอดผู้เล่นอย่างโคบี้ไบรอัน แต่คริสพอลเองก็มีชื่อติด All เอ็น บี เอ และ All Defensive Team เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ ส่วนในปีนั้น New Orleans Hornets ทะลุเข้าไปเล่นในเพลย์ออฟครับ แต่ก็ต้องถอดให้กับสเปอร์แชมป์เก่าในเพลย์ออฟรอบที่ สอง หลังจากนั้นคริสพอลกับ New Orleans Hornets ก็ประคองกันมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งท้ายฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด คริสพอลก็เริ่มที่จะส่งสัญญาณอยากย้ายออกจากทีม แถมในช่วงเวลานั้นก็ยังมีกระแสข่าวว่าตัวเขาเกือบจะได้ย้ายไปเล่นร่วมกับโคบี้ไบรอันที่ แอล เอ Lakers อยู่แล้ว แต่ถูกทางลีกที่ตอนนั้นเป็นเจ้าของทีม New Orleans Hornets พับดีลนี้ทิ้งไป เนื่องจากดีลของ Clippers ที่ยื่นเข้ามามีข้อเสนอที่ดีกว่า และแล้วเส้นทางของ Point Guard ก็ถูกลิขิตให้มาสร้างตำนาน Lob City ของตัวเองที่ แอล เอ Clipper แทนที่จะไปร่วมเล่นกับโคบี้ไบรอันที่ Lakers ครับ โดยในการเล่นของ Clipper ในช่วงเวลานั้นที่นำโดยคริสพอล เบรกกิฟฟิน และเดียงเดจอร์แดน ถูกแฟนๆให้ฉายาว่า Lob City จากการเล่นที่หวือหวาบุกโจมตีอย่างรวดเร็ว และมีลูกทีเด็ดอย่างการ lob pass จากคริสพอลให้เบรกกิฟฟินหรือเดียงเดจอร์แดนในการทำ alley-oop ก็ต้องยอมรับว่าคลิปเปอร์ในยุค Lob City นี่มันดูสนุกจริงๆนะครับ แถมคริสพอลก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม กลายไปเป็นผู้เล่นคนแรกของแฟรนไชส์ที่มีชื่อไปติด All เอ็น บี เอ ทีมแรก นับตั้งแต่ทีมย้ายเมืองมาที่ แอล เอ ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบ ในปีนั้นถึงแม้ว่าผลงานจะดีครับคริสพอลและ แอล เอ Clipper ก็ยังโชคร้ายต้องไปแพ้กับสเปอร์ในเพลย์ออฟรอบที่ สอง อีกครั้งหนึ่ง ในปีต่อมาก็เป็นอีกครั้งครับที่ล็อบซิตี้ดูมันดูสนุกมีผลงานที่ดีในฤดูกาลปกติครับ แต่ก็ได้ไปตกรอบเพลย์ออฟตั้งแต่รอบแรกจากการแพ้กับเมมฟิสกริซลี่จนนำไปสู่การปลดโค้ชวินนี่เดลเนโกรแถมยังมีข่าวว่าคริสพอลก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการปลดโค้ชในครั้งนี้อีกด้วย ถึงแม้ว่าทีมจะมีการออกมาปฏิเสธในภายหลังก็ตามครับในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ คริสพอลต่อสัญญา ห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านกับทางด้านของ แอล เอ Clipper และพาทีมเข้าสู่เพลย์ออฟได้อีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วก็เหมือนเดิมครับไปพลาดท่าแพ้กับ โอ เค ซี ที่นำโดยเควินดูแรนต์และก็รัสเซลเวสต์บรูกในเพลย์ออฟรอบที่ สอง ความโชคร้ายของคริสพอลยังคงดำเนินต่อไปในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า คริสพอลในปีนั้นดูสมบูรณ์แข็งแรงมากที่สุดตั้งแต่อยู่ในลีกมาครับ ตัวเขาลงเล่นครบทั้ง แปดสิบสอง เกมเป็นครั้งแรกในอาชีพครับ และก็เป็นอีกครั้งที่ทีมของคริสพอลทะลุเข้าสู่รอบเพลย์ออฟแต่ความโชคร้ายก็กลับมาหลอกหลอนคริสพอลอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อตัวเขาต้องฝืนเล่นในเกม เจ็ด ที่เจอกับสเปอร์ ทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง ถึงแม้ว่าจะฝืนจนผ่านสเปอร์ในรอบแรกมาได้ครับ แต่ตัวคริสพอลก็ไม่สามารถที่จะลงสนามช่วยทีมใน สอง เกมแรกในเพลย์ออฟรอบที่ สอง ที่ต้องเจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตจนสุดท้ายตัวเขากับทีมก็ต้องพ่ายแพ้ในเพลย์ออฟรอบที่ สอง อีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็เป็น เจ็ด ฤดูกาลติดต่อกันครับที่คริสพอลได้เข้าสู่เพลย์ออฟแต่ไปไม่ถึงรอบชิงสายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในอีก สอง ปีที่เหลือกับคลิปเปอร์ก็มีstory ที่ไม่ต่างจากเดิมครับ ทีมได้เข้าสู่เพลย์ออฟแล้วก็แพ้ตกรอบแรกทั้ง สอง ปี โดยที่คริสพอลมีอาการบาดเจ็บที่มือไม่สามารถช่วยทีมได้ จนสุดท้ายล็อบซิตี้ก็ต้องปิดฉากลงไป ด้วยการที่คริสพอลย้ายไปร่วมทีมกับเจมส์ฮาร์เดนที่ฮิวสตันร็อกเก็ต ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นกับร็อกเก็ตได้ไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากคริสพอลมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าจนต้องพักไปถึง สิบสี่ เกม แถมยังต้องปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของเจมส์ฮาร์เดนที่เน้นถือบอลเป็นหลัก แต่ด้วยประสบการณ์ สิบ กว่าปีที่อยู่ในลีกครับ สุดท้ายคริสพอลก็สามารถที่จะปรับตัวเล่นร่วมกับฮาร์เดนได้อย่างลงตัวครับ จนทีมสามารถที่จะเก็บชัยชนะไปได้ถึง หกสิบห้า เกม เป็นสถิติชนะมากที่สุดของแฟรนไชส์และส่งให้เจมส์ฮาร์เดนคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ในปีนั้นไปครองได้อีกด้วย ในเพลย์ออฟปีแรกกับ Rocket ครับคริสพอลช่วยให้ทีมเอาชนะทั้ง Timberwolves และ Utah Jazz ทะลุเข้าสู่รอบชิงสายได้เป็นครั้งแรกของตัวเขาเอง โดยต้องมาปะทะกับ Golden State Warriors ที่สู้กันได้อย่างสนุก แต่แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เทพีแห่งโชคชะตาไม่อยู่ข้างคริสพอล Rocket ที่ขึ้นนำซีรีส์อยู่ สาม ต่อ สอง ต้องเสียคริสพอลไปจากอาการบาดเจ็บ hamstring ในช่วงท้ายเกมที่ ห้า ส่งผลให้อีก สอง เกมที่เหลือ Houston Rockets โดนฝั่งสะพานทองเก็บชัยชนะแบบ back to back แซงเข้าไปสู่final และคว้าแชมป์มาได้ในที่สุด ถึงแม้เทพีแห่งชัยชนะจะไม่อยู่ข้างคริสพอลครับ แต่เทพีแห่งเงินทองก็ยังไม่ทิ้งเขาไปไหน ในปีต่อมาคริสพอลต่อสัญญา สี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านกับ Houston Rockets และช่วยทีมเข้าสู่เพลย์ออฟได้เหมือนเดิม แต่แล้วก็ไปแพ้กับสะพานทองเหมือนเดิมครับในเพลย์ออฟรอบที่ สอง แล้วมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คริสพอลต้องโยกย้ายครับ เมื่อทาง Houston Rockets ตัดสินใจที่จะ reunion เจมส์ฮาร์เดนกับรัสเซลเวสต์บรูกอีกครั้งหนึ่งทำให้คริสพอลต้องถูกเทรดไปอยู่กับ โอ เค ซี ที่กำลังสร้างทีมอยู่ ซึ่งทีมในตอนนั้นยังไม่สุกงอมยังไม่แข็งแกร่งเหมือนกับทีมชุดแชมป์ในปัจจุบันนะครับ ประกอบกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ความพร้อมต่างๆของทีมยังไม่สมบูรณ์นักคริสพอลจึงถูกทีมเก่าของเขาอย่าง Houston Rockets เขี่ยตกเพย์ออฟรอบแรกไปในเกมที่ เจ็ด และสิ้นสุดเส้นทางของคริสพอลกับ โอ เค ซี เอาไว้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น เริ่มต้นใหม่กับทีมใหม่ครับ ในปีต่อมา โอ เค ซี ได้ทำการเทรดคริสพอลไปยัง Phoenix Suns เพื่อแลกกับตัว backup ที่จะมาช่วยเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ที่ทีมมองว่าจะเป็นเสาหลักในอนาคตให้กับทีมทำให้คริสพอลได้ไปจับคู่กับดูโอคนใหม่อย่างเดวินบุ๊กเกอร์ครับ และกลายเป็นดูโอคู่แรกของทีม Phoenix Suns ต่อจากสตีฟแนชและอามาเรสตาเดไมที่จับมือติดออลสตาร์ไปด้วยกันในฤดูกาลนั้น และในฤดูกาลนั้นคริสพอลก็ขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นคนที่ หก ในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ที่สามารถทำ หมื่น แอสซิสต์ได้ สร้างชื่อให้เขากลายเป็นหนึ่งใน point guard ที่ดีที่สุดในลีกอีกหนึ่งคน ในปีนั้น Phoenix Suns ทะลุเข้าสู่รอบชิงสายได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ และถึงแม้ว่าคริสพอลจะต้องโดนกักตัวเนื่องจากผลตรวจโควิดเป็นบวกทำให้พลาดการลงเล่น สอง เกมแรกที่ต้องเจอกับคลิปเปอร์บ้านเก่าของเขา แต่ทีมซันก็ยังดีพอที่จะสามารถเอาชนะไปได้และทะยานเข้าสู่ เอ็น บี เอ Final เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และนี่ก็คือ เอ็น บี เอ Final ครั้งแรกของคริสพอลอีกด้วย ใน Final ปีนั้น Phoenix Suns จะต้องเข้าชิงกับ Milwaukee Bucks ที่นำโดยเทพกรีกอย่างยานิส แอนเทโตคุมโป แต่ Phoenix Suns ก็สร้างความหวังให้กับแฟนๆด้วยการขึ้นนำซีรีส์ก่อน สองต่อศูนย์ ครับ และนี่คือช่วงเวลาที่ใกล้เคียงที่สุดของคริสพอลกับแหวนวงแรกในอาชีพการเล่นของเขา ขอแค่ชนะอีกเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นคริสพอลก็จะได้แหวนมาครอง แต่แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ชัยชนะอยู่คนละฝั่งกับคริสพอลเมื่อมิลวอกกี้บัคที่โดนนำก่อน สองต่อศูนย์ พลิกกลับมาเอาชนะ สี่ เกมรวด ยัดเยียดความผิดหวังส่งให้คริสพอลกลับบ้านมือเปล่า พร้อมแถมอาการบาดเจ็บที่ข้อมือจนต้องเข้าผ่าตัดในช่วงปิดฤดูกาลนั้นอีกด้วย ฤดูกาลต่อมาของคริสพอลกับ Phoenix Suns เป็นอีกครั้งครับที่ถึงแม้คริสพอลจะไม่สมหวังเรื่องแหวน แต่ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการต่อสัญญาครับ Phoenix Suns ประกาศต่อสัญญา สี่ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์กับคริสพอลในวัย สามสิบหก ปี ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสัญญาก้อนที่ใหญ่มากนะครับสำหรับผู้เล่นอายุ สามสิบหก แต่แล้วคริสพอลก็แสดงความคุ้มค่าของสัญญาที่เขาได้มาให้กับแฟนๆบาสเกตบอลทั่วโลกได้เห็นครับ เมื่อเขากลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่สามารถทำระดับ สองหมื่น แต้มและ หมื่น แอสซิสต์ประกาศตัวเป็น point guard อย่างสมภาคภูมิและจบฤดูกาลด้วยการพา Phoenix Suns มีสถิติชนะถึง หกสิบสี่ เกม มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์อีกครั้งหนึ่งครับ และตัวเขาก็กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่อยู่ในทีมชุดที่สามารถทำสถิติชนะมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์ได้ถึง สี่ ทีม New Orleans Hornets แอล เอ Clippers Houston Rockets และ Phoenix Suns ส่วน Phoenix Suns ในปีนั้นทะลุไปถึงรอบชิงสายอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ได้มาแพ้กับ Dallas Mavericks ในเกมที่ เจ็ด หลังออกนำซีรีส์ไปก่อน สองต่อศูนย์ และทางด้านคริสพอลก็มีสถิติที่ตัวเขาก็คงไม่อยากจะจดจำครับ ด้วยการเป็นผู้เล่นคนแรกที่แพ้ซีรีส์หลังจากขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ ถึง ห้า เกม ทำให้ตัวเขาไปไม่ถึงฝันเหมือนเดิม หลังจากที่เข้าใกล้ถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ มาหลายฤดูกาลครับ Phoenix Suns ก็ทุ่มหมดหน้าตักครับ สร้างซูเปอร์ทีมด้วยการดึงเอาเควินดูแรนต์เข้ามาสู่ทีม โดยหวังว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะมาเล่นร่วมกับคริสพอลและเดวินบุ๊กเกอร์เพื่อจะพาทีมไปให้ถึงฝั่งฝันสักที เมื่อมี scorer ระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาสู่ทีมอีกคนหนึ่งคริสพอลก็ตอบสนองด้วยการทำแอสซิสต์กระจายเลยครับ ขยับจาก หมื่น แอสซิสต์ทำสถิติใหม่ของตัวเองเพิ่มขึ้นเป็น หมื่นหนึ่งพัน แอสซิสต์ แต่ในปีนั้นทีมกลับมีปัญหากวนใจจากอาการบาดเจ็บที่รบกวนสตาร์ทั้งสองคนอย่าง เค ดี และก็บุ๊กเกอร์ แต่ทีมก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้ด้วยการจบอันดับที่ สี่ ฝั่งตะวันตก หลังจากนั้นฟินิกซ์ซันก็เข้าสู่เพลย์ออฟด้วยจิ๊กซอว์ที่ครบทุกตัวครับ ในรอบแรกฟินิกซ์ซันต้องพบกับอดีตทีมเก่าของคริสพอลอย่างคลิปเปอร์ แต่ก็โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าครับ หลังจากแพ้เกมแรกในบ้าน กลับมาซัดคลิปเปอร์ สี่ เกมรวดปิดซีรีส์ในเกม ห้า ทะลุเข้าไปเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตในเพลย์ออฟรอบที่สอง และมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ความฝันการได้ครอบครองแหวนแชมป์ของคริสพอลต้องมาจอดในเพลย์ออฟรอบที่ สอง เมื่อเดนเวอร์นักเก็ตปิดซีรีส์เอาชนะซูเปอร์ทีมไปได้ สี่ต่อสอง ในเกมที่ หก ส่งผลให้ฟินิกซ์ซันที่ลงทุนไปอย่างมหาศาลคว้าน้ำเหลวอีกครั้งหนึ่งจนทางทีมต้องประกาศปลดโค้ชมอนตี้วิลเลียมและมองหาการปล่อยคริสพอลออกจากทีม หลังจากที่ล้มเหลวในฤดูกาลที่ผ่านมาฟินิกซ์ซันที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงก็เจอทางออก เมื่อตัวทำสกอร์หลักของทีมเล็กอยากจะออกมาสู่เวทีใหญ่กับเขาบ้างครับแบรดลีย์บิลหัวหอกของทางวอชิงตันวิซาร์ดแสดงความต้องการที่จะออกจากทีมฟินิกซ์ซันจึงคว้าโอกาสนี้ไว้ ส่งคริสพอลไปเทรดแลกกับแบรดลีย์บิลเพื่อสร้างซูเปอร์ทีม วี ทู ซึ่งการที่จะต้องย้ายไปเล่นกับวิซาร์ดดูเหมือนความหวังเรื่องแหวนของ point guard จะต้องจบลงเพียงแค่นี้ครับ แต่โชคชะตาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเมื่อทีมแชมป์เก่าอย่าง Golden State Warriors ก็ดันมามีปัญหาภายในจากการปล่อยหมัดตรงของเดมอนกรีนใส่หน้าจอร์แดนพูลทำให้ทีมต้องตัดสินใจหาทางส่งน้องพูลออกจากทีมครับทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดเองก็คงอยากจะสร้างทีมจากผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าคริสพอลครับ ดังนั้นในอีก สิบสอง วันหลังจากถูกเทรดไปยังวอชิงตันคริสพอลก็ถูกเทรดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อไปอยู่กับสะพานทองโดยแลกกับจอร์แดนพูล โอกาสอีกครั้งกับแหวนวงแรกในช่วงท้ายอาชีพของคริสพอล การมาอยู่กับทีมที่เน้นการเคลื่อนบอลเป็นหลักน่าจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของคริสพอลและอาจจะทำให้ตัวเขามีสิทธิ์ได้แหวนวงแรกที่ตามหามาสักที แต่ความจริงมันโหดร้ายกว่านั้นครับ เมื่อ Golden State Warriors ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ ผ่านไปครึ่งซีซั่นด้วยสถิติชนะ สิบเก้า แพ้ ยี่สิบสี่ ส่วนฟอร์มของคริสพอลเองก็ไม่ได้เป็นแบบที่ถูกคาดหวังเอาไว้ครับ เพราะนอกจากสะพานทองจะเป็นทีมที่เน้นการเคลื่อนบอลแล้วก็ยังเน้นการเคลื่อนที่ของผู้เล่นอีกด้วยครับ ซึ่งคริสพอลในวัย สามสิบแปด ปีก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ตามที่โค้ชเคอร์ต้องการ จนต้องถูก drop ไปเป็นตัวสำรองครั้งแรกในอาชีพการเล่นของเขา แถมในช่วงกลางซีซั่นยังมีอาการบาดเจ็บกระดูกมือซ้ายแตก จนต้องพักยาว แถมพอหายเจ็บกลับมาก็มาถูกทางทีม Golden State Warriors ยกเลิกสัญญา จนต้องกลายมาเป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์ในช่วงท้ายซีซั่นอีก หลังจากที่โดนสะพานทอง waive สัญญาทิ้งครับซานอันโตนิโอสเปอร์ก็ยื่นมือเข้ามารับคริสพอลเข้าสู่ทีมด้วยสัญญาระยะสั้น หนึ่ง ปี สิบเอ็ด ล้านเหรียญ โดยคาดหวังว่าจะเอาคริสพอลมาเป็นพี่ใหญ่ให้กับน้องๆในทีมครับ แต่ในปีนั้นสเปอร์จบฤดูกาลเป็นรองบ๊วยฝั่งตะวันตกจบแบบไม่มีลุ้นอะไร แต่ข้อดีคือคริสพอลได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแถมยังลงเล่นครบทั้ง แปดสิบสอง เกมโดยไร้อาการบาดเจ็บรบกวน แล้วคริสพอลก็ยังทำสถิติแอสซิสต์ต่อเนื่องไปแตะระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งแซงหน้าเจสันคิดขึ้นแทนเป็นผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดเป็นอันดับสองตลอดกาล หลังจากไม่ประสบความสำเร็จกับการเดินทางออกตามหาแหวนแชมป์มานานถึง ยี่สิบ ฤดูกาล คริสพอลตัดสินใจเดินทางกลับมาอยู่กับทีมที่เหมือนกับบ้านของเขา ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมที่ draft เขาเข้ามาก็ตาม แต่เขาต้องการที่จะปิดฉากอาชีพการเล่นของเขาอย่างอบอุ่น ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เคยมีความสุขกับผลงานที่เขาทิ้งไว้ในยุคของล็อบซิตี้ เมื่อมาอยู่กับคลิปเปอร์ได้ไม่นานครับคริสพอลก็ประกาศว่านี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขากับอาชีพการลงเล่นในฐานะผู้เล่น เอ็น บี เอ ซึ่งก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการเอาไว้ครับมันจะมีอะไรสวยงามไปกว่าการปิดฉากอาชีพการเล่นของตัวเองท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่รักเขา แต่แล้วความโชคร้ายก็ยังไม่ปล่อยให้คริสพอลได้อำลาวงการอย่างมีความสุขครับเมื่อล่าสุดในวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาทางทีมต้นสังกัดอย่าง แอล เอ Clippers กลับประกาศว่ากำลังจะยกเลิกสัญญาของคริสพอลที่มี plan จะ retire กับทีมในปีสุดท้ายแบบที่ผู้เล่นทั้งลีกรวมถึงแฟนๆได้แต่ขมวดคิ้วว่า Clipper ทำไปทำไม ผู้เล่นที่อยู่ในลีกมา ยี่สิบเอ็ด ปี ติดออลสตาร์ สิบเอ็ด ครั้ง มีรางวัลและสถิติการันตีมากมาย แถมยังชัดเจนอยู่แล้วว่าจะได้เข้าไปอยู่ใน Hall of Fame อย่างแน่นอน กลับต้องมาถูกปฏิบัติแบบนี้ในช่วงเวลาสุดท้ายของอาชีพการเล่นของเขา จากทีมที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง ซึ่งหลังจากนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าคริสพอลจะตัดสินใจเลือกที่จะ retire ไปเลยหรือเปล่า หรือยังคงมองหาทีมต่อไปเพื่อเล่นให้จบฤดูกาลนี้ครับแต่ในสุดท้ายเราก็อยากให้ทุกๆคนจดจำคริสพอลในฐานะสุดยอดผู้เล่นในตำแหน่ง point guard ที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่ เอ็น บี เอ เคยมีมา มากกว่าที่จะสนใจว่าเขามีแหวนหรือไม่มีแหวนครับ เพื่อให้อย่างน้อยความรักจากแฟนบาสที่จะมอบให้กับคริสพอลจะเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่จะตอบแทนผลงานของคริสพอลที่ทำให้กับวงการบาสเกตบอลมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปี และนี่ก็คือ Ballista หามาเล่าในวันนี้ครับ โดยเรื่องราวที่เราจะหามาเล่าใน อี พี ต่อๆไป จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม NBA Overtime เอาไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ